สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจัดอันดับเรื่องราวทั่วโลก แน่นอนว่าโลกของเรามีสิ่งลึกลับมากมายให้น่าค้นหา และยังมีอีกหลายสิ่งที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับโลกของเรา วันนี้เราจึงอยากจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักโลกใบนี้ให้มากยิ่งขึ้น จะมีเรื่องไหนบ้าง ลองไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อารามบนยอดเขา ณ เมืองคาลัมบากา ประเทศกรีก ที่มีชื่อว่าเมทิโอรา เมทิโอรานั้นไม่ได้เป็นชื่อเมือง แต่เป็นชื่อที่ใช้เรียกกลุ่มอาราม และสำนักสงฆ์นิกายออร์โธดอกซ์ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงชัน คำว่าเมทิโอราเป็นคำกรีกมีความหมายว่าล่องลอยอยู่กลางอากาศ ซึ่งอารามบางหลังนั้นก็ตั้งอยู่บนภูเขาลูกโดดๆ มองบางมุมแล้วจะเหมือนลอยอยู่จริงยังไงอย่างนั้น ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ กลุ่มภูเขาเมทิโอรานั้นมีความเป็นมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ก่อนที่จะมีกลุ่มนักบวชเข้ามาสร้างอารามบนนี้ ทั้งยังถูกกล่าวถึงในตำนานกรีกอยู่หลายครั้ง ว่าเป็นสถานที่ยอดนิยมในหมู่นักบวชที่ต้องการความสงบ นานวันเข้าเทือกเขาในแถบนี้จึงกลายมาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเริ่มมีการสร้างอารามหลังแรกในศตวรรษที่ 14 และต่อมาก็มีการสร้างเพิ่มขึ้น ทั้งหมดประมาณ 20 กว่าหลัง แต่ด้วยกาลเวลาก็ทำให้ปัจจุบันหลงเหลือให้พวกเราได้ชมอยู่เพียง 6 หลังเท่านั้น ในสมัยก่อนนั้น การจะขึ้นไปถึงอารามนั้นทำได้ยากยิ่ง เพราะจะต้องอาศัยการปีนป่ายบันไดเชือก ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยจากการโจมตีของชาวเติร์กที่เข้ามารุกรานนั่นเอง ปัจจุบันมีการทำทางลัดเลาะไปตามไหล่เขาเพื่อไปถึงตัวอารามได้แล้ว บันไดมรณะ สร้างในสมัยอาณาจักรอินคา 600 ปีก่อน เพื่อคนงานใช้เดินขึ้นยอดเขาฮวยนาปิกชู ซึ่งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 2,693 เมตร ยอดเขารูปนอแรดของหวยหน้าบิกชู เหยียดทะยานถึง 305 เมตร เหนือศูนย์กลางและวังโบราณของมาชูบิกชู ว่ากันว่าภูเขาลูกนี้เป็นที่อยู่ของพระชั้นสูงและหญิงพรหมจรรย์ การปีนขึ้นไปถึงยอดเขาเพื่อชมวิวและซากวัดโบราณนั้น ต้องผ่านทางเดินขึ้นไปบนสันเขาที่สร้างด้วยชาวอินคา และจะต้องเดินขึ้นไปถึงภายใน1 ชั่วโมง ถึงแม้การปีนจะไม่ได้ยากเย็นนัก แต่หนทางนั้นลาดชันมาก ทั้งยังแคบ และบางส่วนก็ไม่มีเครื่องกำบัง ที่ความสูงระดับนี้ออกซิเจนค่อนข้างน้อย ขณะหยุดพักก็ลองหันมองไปรอบๆ เพื่อชมทักษะทางวิศวกรรมของชาวอินคา ที่แกะสลักบันไดจากหินที่ยอดเขา และทิวทัศน์ของซากปรักหักพังโบราณ ขณะเดินลงเราสามารถเดินอ้อมไปยังถ้ำที่มีวิหารแห่งจันทรา ชมงานแกะสลักหินอันน่าประทับใจ พีระมิดแห่งยูเซอร์คาร์ฟสร้างขึ้นเมื่อ 2,490 ปีก่อนคริสตกาล สร้างสมัยอาณาจักรเก่าเพื่อเป็นที่บรรจุพระศพของฟาโรห์ยูเซอร์คาร์ฟผู้ทรงก่อตั้งราชวงศ์ที่ 5 ของอียิปต์ และทรงเป็นฟาโรห์พระองค์แรกที่ริเริ่มให้สร้างวิหารดวงอาทิตย์ที่อาบูเซอร์ พีระมิดแห่งยูเซอร์คาร์ฟตั้งอยู่ในทุ่งพีระมิดที่ซักคารา ทางตะวันออกเฉียงเหนือของพีระมิดขั้นบันไดแห่งโจเซอร์ สร้างขึ้นโดยหินแต่งที่มีแกนเป็นเศษหินหรืออิฐ ปัจจุบันพีระมิดถูกทำลายและดูเหมือนเนินเขารูปกรวยบนผืนทรายของซักคารา ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่รู้จักกันในท้องถิ่นว่ากองหิน และได้รับการยอมรับว่าเป็นพีระมิดของราชวงศ์โดยนักโบราณคดีชาวตะวันตกในศตวรรษที่ 19